ทุกคนเราจะมาประจานช่องมันแล้วก็ปรึกษาเรื่องการเกลียดแหยงมันนะคะ อีช่องมินคนสวยนี่แหละ อ่ะ หนึ่งมัน ชื่อมิง สัตว์เลี้ยงทุกตัวเท่ากับขยะ ยกเว้นแมว เอ้า เจนก็เป็นแมว มึงบอกว่าเจนเป็นขยะเน่า โอ้ยมึงนี่ สีฟ้าสีเขียว สีชมพู สีม่วง ส้ม สีน้ำเงินไม่เอา แต่ว่ามึงใส่มงกุฎ มึงเห็นอะไรไหมว่ามันสีอะไร ขอบตรงนี้นะจ๊ะ มึงลืมสังเกตงอก และมัน ฮะ เกย์ก็เช่นเดียวกับ18+ นะมึง อ่ะ แล้วมันเป็น เอาจริงเหรอ ไอ้มือใหม่ มึงเอาจริงเหรอ มึงอยากมาท้า กับมือโปรเหรอ กูมือโปรแล้วนะ อีมือใหม่ คนถอนหายใจใส่มันละ มันมือใหม่ มันเข้ามาใหม่ เมื่อ1 วันที่แล้ว วันนี้ วันอาทิตย์ใช่ไหม วันนี้ วันที่15ก็คือ วันนี้ และเมื่อวันที่24ก็คือวันเสาร์ วันที่13คือวันศุกร์ มึง อีมือใหม่นี่มันโคตรกวนตีนกวนโอย มึงทำกูสับสนนะ เราจะไป พาไปดูช่องเจน นะ คน เอาละแป๊บหนึ่ง โอ๊ย กูว่ากูหาง่ายๆดีกว่า ขี้เกียจพิมพ์ เราขอหาช่อง พี่เจนให้ได้ ก่อน อันนี้ไง เจอละ มัน เราจะพาไปดูความจริงของพี่เจน ว่าพี่เจนเป็นแมวหรืออะไร เราว่า มึงเห็นยังว่าพี่เจนเป็นอะไร กูอุตส่าห์มาสั่งสอนมึงนะ มึงมือใหม่ มึงอายุมากกว่ากู กูไม่ได้ว่า แต่มึงอะมาถามเขาก่อน อีมือใหม่ เหนื่อยใจน้อยมือใหม่นี่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะปวดหัวกับอีนาง